คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเกมออนไลน์ได้มากมายสุดคุ้ม เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บแถมพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และก็แน่นอนครับ มี TFT จาก League of Legends นะครับ ให้เติมด้วยทาง TFT Mobile ก็สามารถเติมผ่าน League of Legends PC ได้สบายเลยครับ การันตีความปลอดภัยล้าน % รออะไรอยู่ล่ะครับ เข้าไปเติมเลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปแล้วครับ
สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับวันนี้ครับเป็นวันที่พิเศษมากๆมากๆเลยครับเพราะวันนี้ครับเราจะเปิด GB Helena KDA Popstar Kai'Sa กันนะครับวันนี้ครับเราจะมาเปิดกล่องที่เป็นกล่องพิเศษครับผม1กล่องจะมีมูลค่า4กล่องธรรมดาครับผมก็คือเป็นกล่องพิเศษครับก็คือตัว rare สุดจะเป็นตัวละคร GB Helena KDA Popstar Kai'Sa นะครับซึ่งในกล่องนี้ครับ Kai'Sa ไม่ได้มาคนเดียวครับมีตัวละครมากมายเลยครับเป็น GB ตัวเก่าที่คุณพลาดคุณลืมคุณเปิดไม่เจอคุณเกลือคุณไม่ได้ล้างตู้ก็มีตัวละครตามนี้เลยครับที่จะมีโอกาสมาในกล่องนี้ด้วยนะครับเช่นครับมี GB Star Guardian Luck ครับมี GB Dragon Mancer Ad ครับแล้วก็มี GB Project Set วันนี้ครับเราก็จะมาเปิดกันนะครับผมก็คือครับกฎกติกาตามนี้นะครับก็คือในการเปิดครับคุณจะเปิดได้แค่30กล่องเท่านั้นปกติครับเราล้างตู้ใสสะอาดที่61กล่องใช่ไหมครับแต่ว่ากล่องนี้ครับเป็นกล่องพิเศษราคาแพงขึ้นจะมีให้คุณเปิดแค่30ครั้งเท่านั้น
เตรียมล้างไตรเลยครับ55
แชทไม่ขึ้นว่ะไม่รู้ทำไมวะ โอเคครับผมหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่อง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  มึงมาได้ไง มึงมาได้ไง มึงมาได้ไงอะ ใครใส่วะ ใครใส่มันมาวะ ขอบคุณที่อัพไป3ดาวให้นะ กูจะได้ไม่ต้องเสียเพชรเลย มึงหลอกให้กูดีใจ มึงหลอกให้กูดีใจโอ้กล่องที่สอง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  เย้นี่นะครับคุ้มมากๆเลยนะครับผมชิบหายลืมสปอนเซอร์ถ้าอยากเปิดได้2กล่องติดแบบสีทองอย่างนี้นะครับอย่าลืมเปิดร้าน Pay to Win นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างไปดูกันได้เลยนะครับเปิดทีละกล่องนะครับเปิดทีละกล่องคนมันเริ่มได้ดีอย่างนี้นะครับ ต่อไปสีม่วงนะครับสีม่วงก็มีตัวดีๆอยู่นะครับมีตัวดีๆอยู่นะครับมีตัวดีๆอยู่นะครับผมอย่างเช่นกันเมนไนท์ปั๊บช่างแม่งครับไปต่อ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 นะครับเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ มีสีเขียวด้วยเหรอวะ ไม่เห็น make sense เลย โอ้ยได้เป็น GBY GBY ไม่ได้แถมท่าบูมให้กูใช่ปะ มันไม่ได้ให้ท่าบูมมาใช่ไหม ท่าบูมอันนี้คือผมไม่ได้ใช่ปะ เป็นไงครับคลิปอาจจะนานหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปสั้นเกินเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินครับเดี๋ยวผมแบบหาข้อมูลให้คุณดีกว่านะครับอันนี้คือกูเปิดได้ GBY กูต้องไปซื้อท่าบูมอีกไหมอะ ไม่ให้ ผมอาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไปหน่อยเปิดต่อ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 ครับเปิดต่อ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  ไม่แถมบูมครับ2ที่เอาจากซื้อแยกซื้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อไปนี่ครับเป็นคิงปินชอครับน้องฉลามน่ารักมากเลยครับเปิดไปแล้วครับ5กล่องก็ happy นะได้ happy นะครับมี Star Guardian รักแล้วนะครับต่อไปจะเป็นสีทองอีกนะ นี่สีม่วงครับสีม่วงสีม่วงก็ดีครับผมชอบม่วงครับโซน่าเล่นสีม่วงนะครับเป็น Dark Fight Pansy ครับสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดเราว่าอย่าไปกดอย่าไปกดแบบ10อย่าไปกด10กล่องนะครับสีม่วงสีม่วงครับต่อมาเป็น Star Nemesis สักโอ้โหน้องปูกล้ามใหญ่เท่มากครับเท่มากๆคือปุ่มโอเคกับปุ่ม10กล่องมาอยู่ทับกันเลยมันเลยดูยากต่อมาก็เป็นสีม่วงนะครับซาวเริ่มฟอร์มตกครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับโอกาสออกให้มีอยู่ครับผมเป็นน้อง5ปีที่แล้วปะ เหมือนจะเป็น5ปีที่แล้วนะ นั่นแหละครับเราเป็นจิบี้เฮเลเนอร์เคเดไคซานะครับจิบี้เฮเลเนอร์เคเดไคซามาหรือยังเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียว สีเขียวครับเป็นจิบี้แอร์ครับโอ้ผมจะเป็นนักสะสมจิบี้นะครับมีจิบี้หมดเลยครับผม เดี๋ยวต้องมานั่งซื้อบูมแย่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเอาใหม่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 ครับรู้สึกว่ามีอะไรอีกนะครับมีอะไรอีกต่อไปเป็นสีเขียวครับจะเป็นจิบี้ที่ผมขาดอยู่หรือเปล่าเป็นจิบี้หรือเปล่า เป็นจิบี้ทีโมนะครับโอ้โห ที่ต้องไปซื้อบูมแยกนะครับต้องซื้อบูมแยก3ตัวแล้วนะครับผมโอ้มีจิบี้เต็มไปหมดเลยรู้สึกจิบี้เต็มไปหมดเลยแต่จิบี้ก็ต่อมามีจิบี้อีกหรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัว เป็นตัวโอ้โหเป็นทาโกยากิสควิงนะครับก็เล่นไปหิวไปได้เลยนะครับแต่ อันนี้เกือบครึ่งนึงแล้วครับอันนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับว่าเสียไปเท่าไหร่แล้วนะครับมาตอนนี้นะครับต่อไปสีม่วงครับจะเป็นตัวอะไร Legendary ฮะเป็นตัวอะไรเอ่ย เป็น Arcade Light Charger นะครับเหมาะในการเล่นคู่กับคอม8บิตมากเลยครับผม แล้วก็ที่8พอมาไปเลยมั้งต่อไปสีม่วงแล้วครับผมเริ่มม่วงเลยนี่อันนี้กูแบบกำลังบิ้วอยู่นะเนี่ย เป็น Forgotten Neighborhood ครับจาก TFT Set 4 นะฮะก็ย้อนไปประมาณ2ปีที่แล้วมั้ง2ปีที่แล้วนะครับอันนี้ครับเกือบครึ่งนึงแล้วนะครับ zalvo เริ่มจะล้างตู้แล้วอ้าวเปล่าอ้าวเปล่ายังคงเป็นสีม่วงอยู่นะครับตอนนี้ครับเป็นสีม่วงอยู่ครับก็เป็น Cosmic Screen ครับน่ารักมากครับเมื่อกี้เป็นทาโกยากิอันนี้เป็นแบบอวกาศนะครับ เปิดต่อครับเปิดต่อครับเหลือ เปิดต่อครับเป็นสีอะไรครับตอนนี้เป็นสีม่วงอีกแล้วนะครับผมโซน่าสีทองมันก็ได้นะครับเป็นอู้เป็นน่ารักมากเลยครับได้มาเป็น3ดาวด้วยครับเพราะว่ากูมี2ดาวมันอัพให้ฟรี แต่เปิดต่อครับเปิดต่อครับเปิดต่อครับเรามองโลกในแง่ดีครับเปิดต่อครับเปิดต่อ เปิดจิบิในราคาแถมทาบูมใช่ครับแต่ไม่ใช่ในนี้ครับผมขอบคุณที่บอกฮะต่อมาครับโอ้เป็นจิบัตไนท์โอ้เท่มากเลยครับเท่มากเลยครับน่าจะได้จ้ะครับที่เราใช้ได้แค่ตัวเดียวต่อมาครับไปเอาจิบิไคสะกันดีกว่านะครับเป็นสีทองได้หรือยังครับเลิกม่วงได้แล้วเลิกพอละ4 ปีที่แล้วป่ะ เอ้ย ม่วงเยอะแล้วเฮ้ยม่วงเยอะแล้วครับม่วงเริ่มม่วงเยอะเกินแล้วครับเริ่มม่วงเยอะเกินไปแล้วนะครับม่วงพอแล้วโซน่าไม่ต้องม่วงแล้วโซน่าหยุดม่วงได้แล้ว โอ้ TFT Set 3 TFT Set 3 ทองได้แล้ว ให้มันครบบ้างเลิกม่วงแล้ว ล้างตู้ไปเนี่ยไม่ล้างครับตราบใดที่ zalvo ยังไม่ครบ โอ้เป็น Star Guardian บารอนครับเย่ไม่มีขายในร้านค้านะครับต้องแบบซื้อแพ็คใหญ่ของบารอนเท่านั้นนะครับเริ่มคุ้มแล้วครับเริ่มคุ้มแล้วครับเริ่มคุ้ม Star Guardian จิบิจิบิไคซ่าจิบิไคซ่าจิบ มีตัวละครให้ใช้เต็มหมดเลยครับแต่น่าเสียดายที่เราใช้แค่ตัวโอ้เป็น Super Squad บารอนบารอน2ตัว6หัวโอ้ไม่ธรรมดาครับ6หัวนี่แบบไม่ธรรมดาเลยนะไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาต่อมาครับต่อมาต่อโอ้ต่อมาไคซ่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 า ฮะ มึงใส่มาทำไมอะเฮ้ยกูมีแล้ว โอ้ มึงเอาอะเขาด้วยโอ แล้วมึงอัพเป็น3ดาวให้กูอีกแล้วว่ะ กูมีอยู่แล้วว่ะไอ้เลิกดิ เลิกให้ตัวละครอย่างนี้ดิ มันไร้ค่ามากเลยอะถ้าไม่ตายก็ไม่มี บาลอนก็พอละ9หัวละ อีก7อันหมดละ เอ้ยเลิกเอาไว้ตัวละครที่แบบมันดูไม่ควรเป็นตัวแลดี เออมีเอิร์ฟดาวซี่เอาตัวอุ๋งอุ๋ง อะไรอะเป็ดTFT 6อุ๋งขอเอิร์ฟดาวซี่เอิร์ฟดาวซี่ที่แบบมันใส่หมวกอุ๋งอะมันแรงมากๆอุ๋งอะอุ๋ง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  เอ้ยจะหมดแล้ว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง12หัวพอ เอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเอาเอิร์ฟขอเอิร์ฟดาวซี่หน่อยเอิร์ฟดาวซี่ เลิกม่วงแล้ว พอแล้วเลิกม่วงได้แล้ว มึงเป็นใครวะ อะไรคือเจนเทอร์ฮูดด็อกเตอริโอวะ สี่กล่องไม่ล้างตู้ผมไม่ได้ล้างตู้ กูล้างตู้กูไม่ล้างตู้2กาชาติดกูจะไม่ล้างตู้2กาชาติด มึงเป็นใครวะ อะไรคือชาโดบีนมาลิสมาวะอีก3กล่องกูจะล้างตู้เลยติดทองเถอะขอไม่อยากล้างตู้ผมจะได้โมว่าผมไม่ได้ล้างตู้ ผมจะได้โมไม่ล้างตู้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  อะไรอ่ะ ทำไมไอตัวละครเปลืองที่มันเยอะจังวะ มึงไม่ควรเป็นสีทองอ่ะ มึง แล้วถ้ามึงทำคนหัวใจวายตายเพราะเขาดีใจถ้ากูหัวใจวายตายแล้วมึงรับผิดชอบไหม ไอ้พวกนี้มึงไม่มีค่าเป็นสีทองอ่ะ เฮ้ย ไอ้ลิโต้เลเจนเปลืองที่เยอะจังวะเอาแล้วกูล้างตู้แน่เลย อะไรคืออาเขตกูวะ เป็นท่าน้องนะครับ สามารถกดในมือถือก็กดได้เลยครับ จะมีให้กดอยู่นะครับ อันนี้เป็น control 1นะครับโอ้ยตกใจมีปูเข้ามาแล้วก็โอ้ยปูยอมแพ้ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ control 2ครับ มีการเลือก skill นะครับ เอาวันไหนดีเอาวันนี้แล้วกันอัปเกรดแล้วก็ชิงริงริงริงนี่มีหน้ากากสีลุงด้วยนะครับ แล้วก็มีเต้นครับ มีเต้น โอ้ มีเต้น KDO out นะครับ more more แล้วก็มี control 4นะครับ ที่จะเป็นปูเกาะหน้า ทุกอย่างครับ เหมือนเดิมกับไคซาปกติหมดเลยครับ แต่ว่ามันสวยมากเลยครับ มันก็จะเป็นทีละ10ที9,000 บาท